เขาเล่นมายากลนั่นน่ะ เขาเล่นมายากลนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านขอบคุณค่ะ สามร้อยห้าท่านแล้ว ขอบคุณอ่าฮัลโหลยายยายเจตตินา ยายมาดูหนูแล้วคุณยายไม่นอนเหรอเนี่ย รัจนาสวัสดีค่ะ หนู คุณสายใจส่งหัวใจให้ขอบคุณค่ะคุณสิริพรสวัสดียายแตนกับเต้าแฝดค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งมาไลฟ์สดนะคะเพิ่งเสร็จธุระ น้องอึพร้อมกันสองคนเลย อึแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยนะคะคนหนึ่งอยู่นี่กำลังจะมัดผมให้นะคะ น้องเพชรมายายมัดผมให้เร็ว วันนี้หนูใส่ชุดสวยไหม <laughs> เอา ไม่ไหนอะ เอา ฮะ ไหน เอาเอาเอาสองคนเลยเอา จะวางจะวางจะวางจังจังเยอะจริงถึง เอาได้ดาวแล้วดาวสิบหกดวงแล้วขอบคุณค่ะ น้องเพชรน้องพลอยขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะไปแล้ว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  อืมบีจ๋า เอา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  มามัดผมก่อนลูกมายายมัดผมให้ก่อนเด้มันมองไม่เห็นแล้ว เพิ่งเป่าผมเสร็จนะคะ ยังไม่นอนยังค่ะอันตื่นสวยเด้มื้อเช้านี่ มื้อเช้าตื่นเจ็ดโมง แปดโมงพุ่นน่ะ แปดโมงเช้าเพราะว่านอนนอนนั่นตอนตีสี่เพิ่นตื่นเด้ น้องเพชรอ้วนน้องพลอยตื่นมาเล่นตีสี่เอา ตีสี่ว่าซสินอนกับตีห้ามันนอนซ้ำเช้าตัว โอ้มันจะหัวด่วน คนสวยโตเร็วมากค่ะว่ามันอันว่ามันขึ้นสิบสามโลแล้วติ รู้สึกว่าอุ้มไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ อุ้มไปอาบน้ำเนี่ยโบ้ย อย่านะอย่าเล่นถังขยะนะลูก ยายปิดโทรทัศน์นะไม่ต้องดูนะ ยายปิดโทรทัศน์ก่อนนะ เอา เอาไม่ให้ปิดใช่ไหม เอาไม่ต้องปิดเลยไหม อ้าอ้าช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย อ้า มีคนทำยาย อ้าโอ้โอ้กล่องหายอ่ะโอ้ยกล่องข้าวสารหาย อะไรนะ เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เอาใหม่ดิ อ่ะ มีคนทำยายอ๋อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ โอ้ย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 จริง แม่โดนอะไรล่ะบัดนี้แม่นี่ยายปิดปิดหน้ายาย โดนอะไรลูกโดนหน้าเหรอคะนี่ยายเป่าให้ เออเป่าให้น้อง ให้น้องหน่อยโดนหน้ากันอุบัติเหตุค่ะ อ๋อเป็นแผลไหมไม่ได้เป็นแผลเลย ไม่เป็นแผลเลย อ๋อเอาแปรรถอะไรอะลูก แปรรถ แปรรถ เฮ้ย อะไรแปรรถไม่รู้ กำลังคุยนะคะกำลังพูด น้องเพชรไหนยายดูหน่อยที่ลูกเนี่ย
ไป
อืมพลอยทำเหรอลูกไหนยาย หายอุบัติเหตุลูกอุบัติเหตุ เอาอย่างเงี้ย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  พลอยจ๋าช่วยด้วย พลอยจ๋า โอ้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 โดนหน้าเหรอลูก อื
นูนาไป
ม โดนหน้าพลอย เจ็บ จ้าอา เจ็บไหม
อืม
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บค่ะเขาตอบเห็นไหมเจ็บไหมคะเจ็บค่ะ อืมโดนหน้าพลอย อืมโดนหน้าพลอยเลย เออเจอดึงดึงเจอดึงเจอดึงดึงเจอดึงดึงดักดึงดึงดึงเจอดึงดึงเจอเอาอีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยอย่าจับโทรศัพท์ยายหายไปแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูกล้องก่อน โอ้ยกล้องหาย กล้องหายมีคนมาทำโทรศัพท์ <laughs> ยิ้มใส่โทรศัพท์ด้วย กล้องหายกล้องหาย กล้องหาย เหลือแต่น้องเพชรไม่หาย กล้องหาย เอ้ยกล้องหาย เอ้า กล้องหาย กล้องหาย
พอแล้ว
น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า
นี่
เอาไหนอ่ะ เอา ใครปิดอ่ะ ใครปิด ใครปิด <laughs> พลอยหรือเพชร พี่พลอย พี่พลอย พี่พลอยจ๋า จ๋าก่อนไม่เปิดให้นะใครไม่จ๋า พี่พลอย พี่พลอย น้องเพชร
ไม่มาหน่อย
ระวังระวังหล่นนะระวังหล่นนะ ระวังหล่นลงข้างล่างนะ เอาหนึ่งสองเอาหล่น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  ตื้อ เห็นไหมบอกว่าจะหล่นแล้ว หล่นเลย
มามีก็โดนแล้ว
เออมันก็โดนแล้วดิ มันจะโดนเลย ใครไม่รู้มาทำ พี่พลอย พี่พลอย เอาไม่มีใครจ๋าเลย พี่พลอย
ไม่ได้
ดูจะเวิง พี่พลอย น้องเพชร พี่พลอย น้องเพชร มาดูมาดูงูไหม ดูงูไหม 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 เนี่ย เนี่ยดูงูเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน พ่อยจ๋า พี่พลอยจ๋า พี่ปอยจ๋า น้องเพชรจ๋า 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 เอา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 ไปไหนก็เอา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 เข้าห้องไปแล้วโอ้เข้าห้องไปแล้ว อะไรอ่ะลูก
งองู
อ๋องู งูกัดไหม
คอ
เออกัดคอ
นี่
เนี่ยเนี่ย
ลุงกัดคอ
เออ
ผมกัด
ผมกัด เอาไปเอาขยะมาทำไมเนี่ย น้องเพชรน้องเพชรเอาขยะไปเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยไปเอาไปเก็บก่อน เก็บก่อนเลยไป เก็บเลยเก็บเลยลูกเก็บเลยไม่ต้องเอามานะ ไม่ต้องเอามานะ เก็บเลยนะ